บอกมาเลย <laughs> กูสะกิดมันบ้างปะวะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีพบกับรายการของปี้อเวนกับซีรีส์กระจูกับการเดินทางมาถึงวันที่ สองพันแปดร้อยหนึ่ง อากาศดีจริงๆเหมาะกับการออกผจญภัยอีกครั้งลุยไปให้จบแอกสุดท้ายแล้วไปให้จบไปให้สุด เอิด เอิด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 ว้าว เป็นไรวะนี่วันนี้เอิดเอิดคึก ขด โอ้เจ้านายเป็นผู้โชคดีมีหลายคนหลุดเลยเจ้านายเจ้านายโชคดีมากๆเลยหรือเปล่าแปลว่าวันนี้ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน โอ้ของจากจิ้งจอกไฟตัวไหนวะจอกไฟเอ๊ะจิ้งจอกไฟตัวไหนวะเออเออยังไม่เคยเห็นเจ้านายคุยกับไคจูบูจิ้งจอกสักตัวเลยมีจิ้งจอกด้วยเหรอไฟมีเยอะแยะแต่ไม่เคยเห็นจิ้งจอกอะไรวะเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหมูด้วยเนื้อเออหรือเปล่าน่ะไม่รู้โอ้แล้วนี่ก็แฟตอาร์ตนั้นมาสแล้วก็โอ้โห
พ่ง
เลิกผ่าดิไอตัวไหนวะแม่งผ่าตั้งแต่เริ่มแล้วใครทำกับเราอย่างนี้ยกได้ป่าวะโอ้ไม่ได้วะจะได้เอาหลักฐานไปด้วย อย่าให้รู้นะไคจูตัวไหนแม่งผ่าไปเรื่อยเลยเออเออไม่ชอบร่างนี้เลยเฮ้ยเอ็มล็อกเอ็มล็อก เฮ้ยตัวเอ็มล็อก ปัญญาอ่อน อัด let's go let's go baby let's go โอ้ลืมเลย ลืมอะไร นี่เออกระใช้ใกล้จะหมดแล้วจ้าเจ้านายใช่แล้วเราใช้คุ้มที่สุดไงล่ะเอาไปไปซ่อมเยอะๆเลยเผื่อวันนี้ได้ฟัดได้เหวี่ยงมี จี เอ็ม เค ไอ้ไคจูนนรกผุดขึ้นมาจากมหานรกเจ้านายถามจริงเถอะปลูกไว้ให้ใครกินไม่เห็นเจ้านายจะเก็บเลย ก็มันล้นบ้านแล้วจะไม่รู้จะเก็บไปทำไมเก็บมันก็ล้นไปหมดเก็บบ้างเอาไปกินบ้างเอาให้อุดมาเออแครอทไปเลยไปเลยโอ้แย่จะไงแครอทเอามา วู้ อ่า ของกินนุดๆกูต้องเอาไปด้วยสวัสดี ย่ากับปู่จอมปลอมกับตาอุดอุดไอ้นั่นไม่ใช่อุดอุดตัวจริงด้วยซ้ำ เอาเถอะ
การกับ จี เอ็ม เค ข้าไม่ได้บอกเจ้าว่าข้าจะช่วยเจ้าจัดการกับวอย และอีกอย่างนึงวอยกับข้าก็เป็นพันธมิตรจัดการ
ในที่สุดมันก็ถูกระเบิดทิ้งสักทีมันควรโดนระเบิดไปตั้งนานแล้วเว้ยเจ้านาย โอ๊ตโอ๊ตรู้สึกว่ามีบางอย่างหายไปโอ๊ตรู้สึกว่ามันผิดแปลกไปจากทุกที เอ้ย บ้านเก่าฉันเออระเบิดไม่คิดมือ no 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 เกิดอะไรขึ้นกับบ้านฉันอะ
โอเว่น อ๋อพอดีเอ่อ จี เอ็ม เค มันระเบิดบ้านบ้านนายอะไอ้
ไอ้อันธพาลนั่น
ใช่
ว่าแล้ว
ตัวนั้นเลยอ่ะ
ต้องไอ้ตัวแดงๆนั่นแน่เลยเจ้านายรู้บอกแล้วไอ้นั่นมันเกเร
มันระเบิดบ้านนายทิ้งด้วยอ่ะ
ฉันไม่ได้เห็นดูไม่ทันให้ตายเลย
ดูดิ ไม่เหลือเลยอ่ะ คือไม่ไม่ไม่คือตอนแรกอ่ะจริงๆตอนแรกอ่ะ
โอเว่นบ้านคือบ้านบ้านนายมันหายไปเลยน่ะหายไปข้างหลังเลย
เอางี้โอเว่นคือจริงๆมันไม่ใช่แค่ จี เอ็ม เค แต่มันมีพวกสเปซกับเควินด้วยคือตอนแรกมันเหลือเศษซากอยู่นิดนึงอ่ะอยู่ดีเขาก็แท้กันไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เว้นข้ามีเรื่องแฉน่ะไอไอตัวไอตัวขาวๆข้างๆเจ้าข้างซ้ายน่ะตรงนู้นไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเออมันก็แทะบ้านเจ้าแหละ
ไม่เป็นไรหรอกนะถ้ามันโดนระเบิดไปแล้วฉันไม่ได้ว่าอะไรแต่แท้ก็แท้เถอะนะ
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยแม่งตัวมึงระเบิดเลยว่ามึงมึงแทะ
แทะบ้านเขาเขาเลยมาแทะบ้านนาย
ไอ้ตัวอื่นแม่งก็แทะตามไปหมดเลยเนี่ย
คุณโอเว่น ผมพาคุณบินได้นะครับ
เอิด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 เออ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  งาบ้านบ้านบ้านพังไอ้บ้านบ้านบ้านบุพัง นายพยายามทำอะไรอยู่อ่ะฉันเห็นนายพยายามเอาทรายถมๆบ้านฉันนะ
ข้าแค่เก็บงานน่ะ
ข้าอยากเลีย
ไม่นะ
โอเคไหมนะ
ถ้าไม่ใช่หมานะเจ้าเป็นแมวน่ะเจ้าน่าเกลียดมากเลยนะ
ได้
ฉันแค่มาส่งลาบ้านฉันน่ะ
หลุมนี่เคยเป็นบ้านท่านด้วย
แต่น่าช่วยข้าด้วยข้าจะลง
เป็นบ้านหลังเก่าของผมน่ะมึงระเบิด
ละมั้งอะนะ
ศิลาจารึกกูจิมเคชั่วอะไรมาก
ใช่มันระเบิดบ้านนายด้วย
มันระเบิดความทรงจำดีๆของฉันมันระเบิดศิลาจารึกฉัน
ระเบิดบ้านโอรูด้วยอะ โอเว่นโอเว่นไปตีมันเลยนี่นี่นี่ข้ามีแผนโอเว่นข้ามีแผน
ไหนไหนมันอยู่ไหน
ถ้าสมมติ จี จี เอ็ม เค มันโผล่มาใช่ปะ
หัวหน้าไปไหนแล้วอ่ะ
เจ้าก็ไปยืนอยู่ข้างหลังมันแล้วเจ้าก็ทำการ
ไหนอะหัวหน้าโอ้ my god
ต่อยมัน ข้าบอกเลยมันตายแน่ด้วย
โห
ต่อยไอ้เนี่ย
พลังของเจ้าเจ้าเจ้าทำมันตายได้แน่
<laughs> ปัญญาอ่อน
โอเว่นเชื่อข้าสิ
<laughs> ปัญญาอ่อนนะ บ้าแล้ว เฮ้ยจิ้งจอกไฟนั่นไงจิ้งจอกไฟเฮ้ย มึงต้องเล่า
นี่เจ้าฉลามข้ามาปลอบ
มึงมึงต้องเล่าเรื่องทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่เจ้าฉลามเจ้าไม่ใช่ว่าเจ้าไม่เก่งนะแต่ว่าเจ้ายังเด็กเกินไปนะ
แล้วไง แล้วก็ปล่อยให้ฝั่งนู้นใช้ชีวิตอะไรก็ไม่รู้ ทิ้งข้าเป็นชั่วโมง
สม สม อินมากกว่านี้สิเจ้าไหนทำตัวให้อินกว่านี้ร้องไห้ <laughs> ก็กูมุฟออนจากบ้านนั้นไปแล้วกูจะร้องทำไมกูมีบ้านหลังใหม่อยู่แล้วอ่ะ เอองั้นก็ว่างั้นอุ้ย
เออเปล่าเห็นท่านมุดข้าสงสัยว่าท่านท่านทำอะไรอยู่
ฉันมาบ้านหลังเก่าของเพื่อนหนูของฉันนะบ้านบ้านข้างนอกฉันโดนพังไปแล้วฉันเลยมาอยู่ในนี้แทนยิ้มเคเลยวะตามมาดิ
ไหนพูดสิ
เออ นั่นแหละเสียงร้องไกแก้น
เจ้าเป็นมนุษย์สินะ
เออ
ข้าเห็น ข้าเห็นอ่าเควินเอาหมูเจ้าไปลนไฟอะ
แกได้มีส่วนร่วมในการทำลายบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ย
สถาปนิกเล็กน้อยนะ
โอ้โหบ้านฉันไอ้จิมเคอยู่ไหน เธอใช่ไหมที่เอาของขวัญมาให้หน้าบ้านฉันอะ เออมึงอะแหละหลักฐานคาตาเลยอีกแล้ว
โอเว่นเจ้าเป็นไรไหมได้รับผลกระทบหรือเปล่านะโดนฟ้าผ่าไหม
เป็นฉันต้องข่มขืนทางจิตใจบ้านฉัน
แค่ จี เอ็ม เค ฝีมือ จี เอ็ม เค
ทำไมมันต้องทำบ้านทำไมมันต้องทำบ้านฉันด้วยอ่ะ
ค่อยๆทำร้ายทางจิตใจนะประมาณนั้น
มึงไปลงกับใครก็ได้มึงไม่ต้องมาลงที่กูจะไม่ได้ทำอะไรมันเลยมันไม่ต้องทำร้ายฉันอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่แค่เจ้าหรอกทุกไอจูทุกตัวเลย
มาเล่นกูละ
นี่โอเว่นดูสิตอนนี้มีไข่จูหน้าใหม่เพียบเลยเนี่ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยก็ไมนัสวัน
ตะวันเพชรฆาตเลย
วานเพชร
เออใช่โอเว่นแล้วก็มี
วาน วานเพชรฆาต
โอเว่นอันนี้อันนี้คือตัวค่าเวอร์ชันน้ำแข็งเนี่ย
เอ้ยอันนี้ฉันไม่เคยเห็นนะ
สีน้ำแข็ง ก็สีสโนว์
ก็จิสโนเออสวยหางสวย
สเปซตามเข้ามานี่หน่อย
ตรงไหนนะ
เพราะว่าเจ้านี่น่าจะรู้อยู่แล้ว
เป็นเพื่อนกับสเปซเลยเหรอเรียกเหมือนเพื่อนเลยก็จิ
อะไร
ไม่มันคือการพักรบชั่วคราว
ไหนจะมีเรื่องอะไร
พักรบชั่วคราวเหรอ
ไอ้จุดเหลียตามมาก็ตามมาได้นะ
อ้า
ถ้าไม่ว่า
เอิร์ดเอิร์ดกลายเป็นก้อนเนี่ยแล้วเจ้านายจะพาไปไหนโอ๊ยอยู่ในร่างนี้บอกเลยรู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะเป็นร่างหมูแล้วโดนจับกินตลอดจะพาฉันไปไหนเนี่ย
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ข้าอ่านไม่ออก
พื้นที่เขตห่วงห้ามเอาเขาไม่ให้เข้าเราก็ไม่เข้า <laughs> เป็นไรชอบโชว์ตรงนั้นจังเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแพ็คเหรอไม่จริงไม่จริงเว้ยฉันบินทั่วแมปฉันไม่เคยเห็นเว้ย
วอย
วอยเหรอ ใครคือวอยอะ <laughs> เชฟจานล่อน
อะไรเนี่ย
แมงมุมกินไอติม
เอาไหมโอนัท
เฮ้ยไอติมไอติมแตงโมถึงตัวจะโตแล้วแต่วิญญาณยังเป็นเด็กอยากกินไอติม
ไอ โอเว่น
งับ
เอาไปกินหน่อยเป็นไง อร่อยไหม
ไอติม
เนี่ย ไอติมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
จริงๆเนี่ยมีแก้วมังกรแลกกันอาหารระดับดีเจเลยนะเว้ยสีน้ำเงินเลยนะเว้ยไอเชฟจานร่อนนี่ทำอะไรเนี่ย ใครออกแบบแกมาฉันเห็นแกไม่เห็นทำอะไรแล้วจะทำอาหารเฮ้ยเฮ้ยออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแกร่งของเอ่อกายภาพสมรรถนะไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
กำลังซึมซับพลังธรรมชาติอยู่
เกิดเกิดเกิดผิดจุดนะ
แน่นอน
โอ้แกมาแล้วเอิร์ธเอิร์ธอยากออกมาเดินเจ้านายสร้างโอ๊ตใหม่หน่อย
โอ้โห
ลุ้นนะนะอุดอุดโอ้โชคดี
อ๋อใช่
โอเว่นเจ้าลุกขึ้นมาอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเข้าไปดูกันเถอะ
อ่
ฝากหน่อยนะอุดอุด
โอ้ใช่
าโอ
ขี่จานล่อนไหมอุด้
พอดีเลย
โอ้จานล่อน
เจ้าเจ้าไม่รู้เหรอ
อะไรเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ขอโทษนะ
ไอ้เหี้ยอุดอุดอุดจานร้อน
ที่นี่มันคืออะไร
มันคือบ้านของบอยยังไงล่ะ
อ่ะแล้วกูมาทำไม
ก็ใช่ไง ก็บอยแปลว่าบอยเนี่ยเจ้าไม่เข้าใจเหรอเขาว่าบอยเนี่ยมันคือบอยไง
อ้าว
วอยแปลว่าอะไร
เฮ้ยเจ้านายเอิร์ธเอิร์ธเขาเท่เลยเจ้านายเอิร์ธเขาเท่เลยเจ้านาย
คืออีกมิติหนึ่งมันคือที่อยู่ของวอยนะ ฮัลโหลเพื่อน นายอยู่ไหม
เอามึงเรียกมันทำไมอะเฮ้ย
ฉันมาเยี่ยมนะ
มาดิมาดิอีวอยอีวอยมาดิ อยากเห็นหน้าอย่างเลยไอ้วอยคือใคร
ฉันว่าเราควร
ฮัลโหล
ประตู
เช็คเอ็กโคหน่อย แบบว่าถ้านี่คือบ้านของวอยกิโดล่าต้องมีจุดกำเนิดพลังมาอยู่ที่นี่ใช่หรือเปล่า
ใช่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 
เฮ้ยเจ้าอย่าโดดลงไป
แล้วถ้าเราลงไปในน้ำมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่รู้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 
เรื่องนั้นข้าไม่แน่ใจ
โดนอะไรเจ้านายโดนก็บ้าแล้ว
วอยกิโดล่าอยู่น้อยช่วยบอกวิธีการกำจัดมันให้หน่อยได้ไหม
น้ำสี่ไม่เป็นมิตรเลย
เอ๊
ใครเอาไก่มาหรือเปล่านะโอเว่นนายเอาไก่มาเหรอ
ไม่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 
ไม่มีเช้าแต่หมูมา
ขอขอขอเวลาแป๊บนึงค่ะขอชาร์จเป็นร้อนก่อน
โอ้
โอ้ชาร์จด้วยโอโอเคนะได้
เฮ้ยพึ่ง
รอนะ
เอิดเอิด
เขาว่า
ฝากไง
มันจะมีแค่
เฮ้ย
จริงเหรอ
อย่าหลังอุดอุดหวานหมด
เพราะมันต้องมีกว่านี้อ่ะ
เอิดเอิดมีปีกอะเจ้านาย
ตัวน่าจะยังไม่พอ
อุ้ยลงได้วะ
เราจะระวังหน่อย
ลงได้อะฉันคิดว่าจะเจ็บ
ข้าไม่ชอบที่นี่เลย
ไอ้
นี่โอ้ถ้าลืมไป
อ่า
ว่าสิ่งมีชีวิตที่ทนแบ็คโฮไม่ได้อ่าถ้าอยู่ที่นี่นานๆก็จะโดนงำงำนะ
เพราะว่าเราไปกันเถอะ
พามาดูแต่ไม่มีอะไรงั้นเหรอไปกันแดะเออขอเข้าไปดูแบบตอนใส่ shader หน่อยดีกว่า
ค่ะทิ้งข้าว
ลืมลืมเปิด shader เลยเอามาดูแบบใส่ shader กันอู้มันไม่ต่างอะไรเท่าไหร่หรอกไปไอ้เจ้านายทำอะไรกลับไปได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเอาป้ายไปเขาวางไว้นี้เอาป้ายไปย้ายออกอีก
อ๋อเธอทำกับข้าวกันเหรอ
โอ้ย
อย่าไม่เอา
แสบตาแม่ง
เสียภาษีไคจูตัวหนึ่งตายเพราะอาหารเขาอะ
มันอร่อยมันกินได้
เดี๋ยวนี้ทำอยากทำอาหารแล้วเหรอรสชาติแบบรสชาติแบบไวไลท์อะรสชาติแบบไวไลท์ใครอยากลิ้มลองบ้าง
เฮ้ย เจ้าเป็นแม่ เจ้าเป็นแม่บ้านของปราสาทข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์ขัดขืนข้า
โอเว่นโอเว่นเจ้ากินก่อนเลย
โอเว่นเดี๋ยวไม่
นี่ เอาไปกิน
โอเว่นไม่ไม่ไม่โอเว่นห้ามกินนะ
รสชาติโคตรไวไลท์เลย
เราก็จะทำอีกสักก้อน
อี พี ต่อไปกูตามม่วงอีก อี พี หนึ่ง
โอ้พอเลย
พระเจ้าเนี่ยนะ
เขาว่า
เฮ้ยนั่นไง
เดี๋ยว
อี พี ต่อไปกูกูตามม่วงแน่เลย
อย่าเข้าไปใกล้จะดีกว่านะ
อุ้ยอะไรอยู่ดู
เห็นพูดแบบนั้นนึกว่าอยากเข้าไป
ว่าไง
หลุมของวอยอะท่าน
อยากไป
คือข้ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
อะไรนะหัวเจ้า
ทำอะไร โอ๊ยจะทำอะไรเนี่ยโอ๊ตโอ๊ตหนักโอ๊ตโอ๊ตกลับบ้านกันดีกว่าโอ๊ต โอเคโอ๊ตโอ๊ตจะพาเจ้านายกลับบ้าน <laughs> เร็วกว่านี้ได้ไหมวะไอ้จานรั่นโง่นี่เดินเลยเจ้านายเดินเลยเดินเลยโมชิงกี่โมชิงกี่เดินเลยโอ้จู ปิด shader โว้โว้โว้ ฝึกทักษะการต่อสู้
เผาเลยเผาเลยเผาเลยเผา
ไม่ได้นะ
เผาเลย
มันกินได้ใช่ไหม
เฮ้ยอะไรนะ
เจ้าด้วยอ้า
อุ้ยอุ้ยเอาแต้มเอาแต้มบุญเอาแต้มบุญเออได้แต้มบุญได้แต้มบุญอะไรนะ
นู่นน่ะนู่นน่ะฝั่งนู่นน่ะ maid ส่วนตัวเจ้าเลย
ไหน maid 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 ฮะ
เราไปเดินเล่นกันดีกว่านะ
ฮะนี่ maid เหรอ
ไม่จะ maid นะ
ใครจูอะไรอ่ะ
ใช่เลยท่าน
maid maid
เปิดขึ้นหัว
หมีน้ำ
เป็น maid ให้มนุษย์โอเว่นไหม
มองอะไรตลกอะตลกอะ
นี่สามารถเกิดได้กี่ครั้งเลยท่าน
จนกว่าฉันจะตายอ่ะมันถึงจะเกิดไม่ได้อ่ะ
เป็นบานครับผม
เรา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 ระเบิดบ้านใช่ไหมเพื่ออะไรในเมื่อคนยังคงยังยืนอยู่แถวนี้กันเลย มันไม่ช่วยอะไรเลยเว้ย
ตัวประกันอยู่
ไอ้เขานะเขาท้องอีกคนแล้วเหรอเจ้าไหน
ใคร
เจ้านั่นไม่ได้ท้องน่ะ
เขากินเยอะ
โอ้โห เฮ้ยยังไม่มืดเฮ้ยเขาอยู่
ข้าท้องด้วยซ้ำแต่ข้ากินเยอะก็เลยบวม
เขาท้องแล้วเด็กในท้องเขากินเยอะ
ทั้งท้อง
เขาก็เลยเป็นแบบ
อ้วนแล้วอ้วนอีก
อ๋อข้านึกว่าท่าน
กูดูไม่ออกเลยว่าท้องหรือว่าอ้วนเนี่ย
ก็ท้องได้เพิ่งเดือนเดียวเอง ยินไว้อะไรเอา
ขยะอะไรให้เต็มที่
โฮโฮโฮเฮโฮเฮเฮเฮโอ้มีด เออเธอมีความสามารถในการ ทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยสมมาตรอะอะไรนะ
ในในเมื่อบ้านเจ้าหายไปแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนอะไรดีอะ
พง
แล้วเราจะระเบิดเพื่ออะไรถ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่ มึงใช่ไหมที่พังบ้านกู แกใช่ไหมที่พังบ้านฉันนะฮะ บอกมาดิ <laughs> กูสะกิดมันบ้างปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาะกูไอ้เหี้ยเกาะหมากูไปขี้เลยโจมตี โจมตี โอ้ตีไม่เข้าตีไม่เข้าเยี่ยมเค โอ้ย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  โอ้ Nope อย่างมากกูก็ เค โอ กูไม่มีวันตายเลย ฉันตามมันมามันมันเดินมันเดินข้ามสมุทรมาไงใช่ตามมันมามาถึงบ้านเก่าฉันเนี่ย
นะงั้นงั้นฉันจะกลับไปนอนกันนะโอเว่นเจอกันนะ
อ้าวว่าอ้าวอ้าวแกต้องช่วยฉันก่อนดิจัดการไอ้จีเคก่อนดิ
คือคือว่าผมชอบคน คือผมไม่กล้าพูดน่ะ
ชอบแกจะมาปรึกษาอะไรฉันตอนนี้เนี่ยไอ้จีเคมันบุกอยู่นะเนี่ย
นั่งเก้าอี้ซะ
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้นะจ๊ะ
โอ้โหเล็บดำชะมัดเลยนี่แต่กูตัดเล็บให้นะนี่นี่
คุณเว้นอย่าไปขัดเล็บให้มัน เว้นพวกเราทำไม่ให้ขัดเล็บให้มันอย่างเดียวเลย
แกใช่ไหมที่พังบ้านฉันอะ เอ้า อุ้ย
ผมแม่นจังเลย
ใครยิงข้าอย่าให้รู้นะ
เออ
รู้ว่าใครยิงข้าแล้วก็ โอ้ย
อ๋ออันนี้ไม่น่าใช่ละ
ใครยิงข้าหรือเปล่า
ฉันยิง จี เอ็ม เค อยู่แกไปแกบินมาบังฉันอะแล้วก็จีอะจังหวะนี้ก็จีหายไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตื้อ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  เนี่ยฮ่า Let's go ไอ้เต่าบิน โอ้ย
ย่าฟันฉลามพิฆาตแง้มแง้มไอ้
โอ้น่ากลัว
ย่า ไอ้ไอ้ยังไม่สู้กับข้าไม่จบเลย
หุ่นฉันพังเลยนะข้างตีรอบจะแตกเลย
โอเวอร์
โอ้ยฉันไปตอนไหนเนี่ย
อันนั้นหุ่นฉันไม่ใช่เหรอชามอัปเกรดตัวใหม่ให้ฉันอะ
อันนั้นหุ่นฉัน
เอาหุ่นเก่าฉันพังอะแล้วชามบอกมันจะเอาตัวใหม่มาให้ฉันแล้วมันก็เป็นตัวนั้นอะ โอ้ยเอาไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็วูบกลางน้ำเลย เขาแอบเลยนะหนู ลุงเขาแอบเลยนะ ที่ปลอดภัยทางอารมณ์ของลุงที่นี่ ลุงดูเท่าไม่ถึงการลุงอยู่ที่ปลอดภัย
พอดีว่าทำเพื่อปกติแล้วมันอยู่ไม่
เฮ้ยมาทำอะไร ไปข้างบนเลยช่วยด้วยเฮ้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 ย
ก็ดูสิ่งนี้สิ
เดี๋ยวนี้เลยนะ
เข้ามาอีกนิดหน่อย
กูตายเลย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 
สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยมันอ่อนแอขนาดไหน แต่ก็เป็นสิ่งที่ฉลาดเลือกที่เจ้าเลือกที่จะวิวัฒนาการเหมือนกับพวกนี้ทุกวันเริ่มมีสติปัญญามากขึ้นเหมือนกับเจ้าสิ่งนี้เลยนะที่เจ้าโอเว่น บอกหน่อยสิว่ามนุษย์น่ะทำอะไรกับโลกบ้าง ตั้งแต่ที่เผ่าพันธุ์ของเจ้าใช้ชีวิตบนโลกมา โลกเปลี่ยนไปขนาดไหน
มันเป็นวิถีของมนุษย์แกไม่มีสิทธิ์มาชี้
ที
ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่แหละมนุษย์
ในการใช้ระเบิดนิวเคลียร์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองไม่เคยมีสิ่งมีชีวิต แบบไหนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
มึงยังเหยียบกูอยู่เลย
สิ่งที่พระเจ้ากำลังจะทำตามมนุษย์งั้นเหรอลืมวิถีแห่งไคจูไปแล้วหรือไง
ย้อนแย้งมากแล้วที่แกทำล่ะ
เจ้าทำนะ
ถ้าเป็นแบบนั้นข้าเลยจะ reset ทุกอย่าง
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยนะ
ที่มีอยู่ใน ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ไม่ต้องคิดจะเปลี่ยนแปลงโลก
เก่าแก่ด้วยกันเองของเหล่ามนุษย์ก็ต่างอยากจะให้
ข้าจะถือว่าท่านโอเว่นเป็นเด็ก
สิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน
เป็นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ของฉันเป็นแบบเป็นคำถามที่ถามมนุษย์ถามกูที่แบบค่อนข้างจะอึดอัดจะตอบเพราะกูต้องตอบแทนคนทั้งโลกเหรอ
ลูกหลานก็อตซิลล่าของ
อามุโร่นายขอเป็นเหมือนเดิมก่อน
แกขยายไซส์ให้เล็กกว่านี้แล้วแกมุดเข้าไปใน ก้น จี เอ็ม เค แล้วแกขยายร่างได้ไหม
King of the Monster ไม่ได้มีไว้ แค่แค่ตัวเดียวเท่านั้น
เฮ้ยแต่วิธีฆ่านะไม่ไม่รู้วิธีฆ่าธานอสอะ
สิ่งที่บอกว่าแกคือตัวอะไรมันคือสายเลือดของแก ถ้าแกไม่ยอมรับมัน แกก็คือข้อผิดพลาด
กูผิด
ของมัน
ตัวแกข้อผิดพลาดนั่นแหละ
งั้นเหรอ
พวกแกอยู่บนโลกมนุษย์นานยังไงพวกมึงก็ต้องซึมซับเข้าไปมนุษย์เว้ย
เรียกว่าความเติบโตและความเปลี่ยนความคิดยังไงเล่า แกทำสิ่งที่ฉันทำไม่ได้แล้วกัน
อ่ะเอาเอาเอาไปมาดิ เอามันมาดิ
เอาเลาะอะไรอ่ะเฮ้ยยามศึกเราช่วยกันรบยามสงบเรารบกันเอง
เจ้ามันคือความผิดพลาดก็
ใครใครรักษาได้รีบมารักษาหน่อย
เฮ้ยมาท่าข้าไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไร
โอ้
ข้าไม่เป็นไร
โอ้ยเห็นสาวไม่ได้แม่งตื่นเลย